สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำ Maze Puzzle นะครับหรือว่าเกมเขาวงกตนะครับด้วย เจ้าตัว Puzzle Generator Pro นะครับที่ผมได้เขียนขึ้นมานะครับผมตัวนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของ License Key ไว้ให้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับส่วนใครที่อยาก support นะครับเดี๋ยว รอสักประมาณสิ้นเดือนนะครับผมถึงจะเปิดให้ support กันอีกทีหนึ่งแล้วก็เปิด full function ให้ได้เล่นกันนะครับผม ในส่วนของตัว Maze Puzzle นะครับหรือว่าเกมเขาวงกตนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ หน้า Amazon กันนิดนึงนะครับ นี่ครับในลักษณะของตัวเกม Maze Puzzle นะครับแต่ว่าเราก็จะมีดีไซน์เป็นแบบ Simple ง่ายๆนะครับไม่ได้ไม่ได้มี เป็น Triangle หรือว่าเป็น Cycle แบบของเขานะครับผมก็เป็นแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ ของเราหลังจากที่ สร้างในส่วนของ Maze Puzzle นะครับหรือว่า generate ตัว Interior ออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาทำการจัดเรียงใน ในส่วนของ ตัวเนื้อในนะครับอาจจะใช้ในส่วนของ PowerPoint ก็ได้นะครับหรือว่าใช้ Microsoft Word ก็ได้นะครับหรือว่าใครจะใช้ในส่วนของ Canva ก็ได้นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ ง่ายนะครับแล้วก็เข้าถึงได้ทุกที่นะครับผม จากนั้นก็ทำปกนะครับทำปกให้เป็นแบบนี้นะครับสามารถที่จะ ส่งขึ้นขายบน Amazon ได้นะครับ อันนี้เป็นชิ้นงานของ เจ้าอื่นนะครับผมเป็น คู่แข่งนะครับเรามาดูกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีการดีไซน์ในส่วนของเมสให้เป็นรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็มี in มี out นะครับมีทางเข้าทางออกนะครับ พอดีเมาส์ผมเสียนะครับอาจจะเลื่อนเลื่อนไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวกลับมาที่ ตัว Maze Puzzle ของเรานะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับตัว Puzzle Generator Pro นะครับผมซึ่งซึ่งเป็นตัวที่ผมทำขึ้นมาไว้ใช้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมี License Key ให้นะครับ ใส่ License Key เข้าไปนะครับจากนั้นก็กด Login ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกในส่วนของเกมนะครับ เป็น Maze Puzzle นะครับ แล้วก็เลือกระดับความยากนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ช่วงในเดือนนี้เนี่ยผมผมเซตไว้นะครับ ก็คือให้ให้สามารถ generate ได้ประมาณ ห้าสิบ puzzle นะครับ ต่อต่อครั้งนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เป็นการจำกัดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ล่มนะครับ ในอนาคตนะครับในในวันที่ผมเปิดให้ support นะครับ ก็อาจจะให้ใช้ได้เต็มที่นะครับ เนื่องจากว่ามีรายได้เข้ามาจ่ายในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อันนี้ลองเป็น medium แล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการ generate ได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับตรงนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ generate เรียบร้อยครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ไฟล์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด generate puzzle นะครับผม ตัวนี้จะออกมาเป็นเป็น zip ไฟล์นะครับ ผมทำเป็น zip ไฟล์ไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ แตกไฟล์ออกมานะครับ ในโฟลในโฟลเดอร์จะมีอยู่สองโฟลเดอร์หลักๆนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ puzzle แล้วก็โฟลเดอร์ของ solution นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีทางเข้าทางออกนะครับ เราสามารถที่จะ create ใส่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันที่ Canva นะครับ เราจะมาสร้างตรงนี้กันนะครับ พอดีผมขออนุญาตใช้ไฟล์เดิมนะครับ ไฟล์ โซโดกุที่สาธิตไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Maze Puzzle นะครับ for adult with solution นะครับ หรือว่าจะเป็น for kids ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าประมาณนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยเปลี่ยนรูปตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้สาธิตทั้งหมดนะครับ สาธิตเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูแล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำซ้ำได้นะครับ ต่อยอดได้ ตอนนี้ผมก็จะลากมาใส่เลยนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ เป็นตัวอย่าง ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกหลังของหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น puzzle ตัวที่หนึ่งของเรานะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้มาใส่เลยนะครับ puzzle ตัวที่หนึ่ง ทีนี้ความต่างนะครับในการทำ Maze Puzzle เนี่ยผมจะเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ หาองค์ประกอบองค์ประกอบนะครับ ขออภัยครับ เป็น ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อาจจะลองหาเป็นภาพขาวดำนะครับขาวดำไม่ต้องเป็นภาพนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เอาหนูนะครับแล้วก็เอาชีสมาล่อมาล่อไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ทำให้เป็นธีมไว้นะครับแล้วก็ อาจจะตกแต่งด้านล่างนิดนึงนะครับ เป็น เป็นอะไรดีนะครับ มีวิวอะไรน่าสนใจนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น แพ็กเกจฟรีนะครับก็เลย จะได้รูปภาพน้อยหน่อยนะครับใครที่ใช้แบบ พรีเมียมนะครับก็ ก็น่าจะมีรูปให้ได้ใช้เยอะนะครับตรงนี้ หรือเป็น ทำเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ ถุงข้าว ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับเราไปตกแต่งเพิ่มได้นะครับตรงนี้ หารูปอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็นชีต ตัวนี้ไว้หลายๆอันก็ได้ครับ นะครับ อันนี้ก็ลองตกแต่งกันดูนะครับ ผมก็ผมก็ทำแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเพราะว่าผมไม่ได้มีการตัดนะครับ จากนั้นนะครับพอมาหน้าที่สองหน้าที่สามก็สามารถที่จะทำซ้ำแบบเดิมได้นะครับ ก็คือ อัพในส่วนของ puzzle พวกนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไล่เรียงไปนะครับ แต่ทีนี้ผมจะทำในส่วนของ solution เลยนะครับ ในส่วนของ solution นะครับ หรือว่าเฉลยนะครับ เราก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น puzzle เอ่อเปลี่ยนเป็น maze puzzle number one ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น puzzle number one เหมือนเดิมก็ได้นะครับ อันนี้ก็ของผมก็จะเอามาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวกลับไปเอาภาพเดิมมาใส่นิดนึงนะครับ ให้ดูน่าสนใจนะครับ เพื่อนๆอาจจะทำได้น่าสนใจกว่าผมนะครับ ก็ก็ลองดีไซน์ดูนะครับ อันนี้ผมทำ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีความถนัดทางด้านงานศิลปะเท่าไหร่ หนูผมไม่มาด้วยเมื่อกี้ อ่านี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเกิดว่ามันจะเป็นเล่มเป็นเล่มใหญ่นะครับ ก็ ผมก็จะทำการ สมมุติว่าผมก๊อปอย่างนี้เลยนะครับ ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมาแบบนี้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะทำการก๊อปเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ solution สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ประมาณหกก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ครับ เราก็จะได้ไฟล์ อ่า interior ของเรานะครับ ซึ่งเป็นเกม Maze Puzzle นะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ถ้าถ้าเราจะเปลี่ยนธีมนะครับ เช่น ช่วงฮาโลวีนหรือว่าอีสเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น เป็น Easter egg อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็น เอาเป็นกระต่ายมาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหา แล้วก็ ผมเอากระต่ายมาใส่ข้างบนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาไข่มาใส่นะครับ แนะนำเป็นภาพขาวดำนะครับผมเวลาทำนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ puzzle ในธีมต่างๆนะครับ ที่สามารถทำได้ไม่ซ้ำตลอดทั้งปีนะครับผม โอเคครับสำหรับในส่วนของ การสร้าง Maze Puzzle นะครับ ด้วย Puzzle Generator Pro ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ในส่วนของตัว Puzzle นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็แปะในส่วนของ license ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากไปลองเล่นนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมมีตัว Amazon Keyword Generator ออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรออัปเดตกัน ผมจะทำเป็นวิดีโอแนะนำให้นะครับ แล้วก็ แปะลิงก์ไว้ให้ลองใช้กันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ